Ark the Legend ตอนที่ 122 บันทึกเหตุการณ์อิสยูลัม เฮ้
นายน่ะ เห็นในโรงเตี๊ยมตั้งหลายครั้งแล้ว เป็นพ่อค้าอย่างนั้นเหรอ ฉันเพิ่งเริ่มธุรกิจนะก็เลยพอจะมีเงินอยู่บ้าง แต่ว่าโชคร้ายนักที่ฉันมีทุนทรัพย์น้อยไปหน่อย นี่นายคิดว่าอย่างไงล่ะ สนใจจะร่วมลงทุนกับฉันไหม ฉันสัญญานะว่าจะมอบส่วนแบ่งให้
30% ในอีก3วันให้หลังนะ พ่อค้าตรงหน้าพูดกล่าวในขณะที่ลุกไล่อิสยูลัมในโรงเตี๊ยม แน่นอนแล้วว่าอิสยูลัมนั้นไม่ใช่ผู้ที่ไว้ใจคนอื่นง่ายๆเหมือนกับเมื่อครั้งก่อนหน้าอีกต่อไป ไม่ดีกว่านะ
เอ๊ะว่าอะไรนะ นี่ฟังฉันให้ดีนะ นายเป็นพ่อค้าแต่แล้วไม่คิดอยากจะลงทุนอย่างนั้นหรือ หรือว่านายไม่เชื่อใจฉันกันนะ น่าจะเป็นอย่างหลัง แต่ว่าดูดีให้ดีสิ นี่นะคือสัญญาที่กิลไมดัสได้ลงนามเอาไว้อย่างเป็นทางการ เมื่อการค้าสิ้นสุด ทุกขั้นตอนจะขึ้นอยู่ในการดูแลของกิลไมดัสและถูกจ่ายออกไป และต่อให้ฉันทำอะไรผิดพลาดจนกลายเป็นบุคคลล้มละลาย เงินทั้งหมดที่นายได้ลงทุนก็จะถูกเก็บรักษาเอาไว้กับกิลไมดัส นี่นายเชื่อฉันได้หรือยังล่ะทีนี้น่ะ
พ่อค้าตรงหน้าก็พยายามจะเผยสัญญาในมือโดยไม่คิดปิดบัง อิสยูลัมนั้นก็ไม่เห็นว่าจะมีตรงไหนน่าสงสัยได้อย่างใด
ถ้าการค้าเป็นไปตามสัญญาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ถ้าเราได้รับส่วนแบ่งกำไร 30% แบบนั้นก็พอจะได้เงินที่สูญไปกลับคืนมาบ้าง ผลกำไรส่วนนี้มีค่าไม่น้อยเลยทีเดียว
ท้ายที่สุดอิสยูลัมก็ได้ลงนามในหนังสือสัญญาและส่งมอบเงิน200เหรียญทองไปให้ หลังผ่านไปหลายวันเขาได้ยินเสียงฟ้าผ่าลงกลางตัว อิสยูลัมลงทุนเป็นเงินทั้งสิ้น200เหรียญทองที่เขาควรจะได้รับกลับมาก็คือ260เหรียญทองแต่ทว่าเงินที่เขาได้รับจากกิลไมดัสกลับเป็นแค่26เหรียญทองเท่านั้น อิสยูลัมตอนนี้ถึงกับต้องไปถามพ่อค้าคนเดิมอย่างตรงไปตรงมา นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น นี่นายหมายถึงอะไรเหรอ
พ่อค้าตรงหน้าตอบกลับอย่างระมัดระวัง
ฉันมอบเงินให้ตามที่สัญญากันเอาไว้แล้ว ถ้านายไม่เชื่อก็ลองตรวจสอบดูอีกครั้งสิ
ฮะ สัญญาอะไร นี่มันเรื่องบ้าอะไรนะ อิสยูลัมถึงกับหน้าแข็งค้างขณะรับเอาสัญญากลับมาอ่านสัญญานี้ชัดเจนว่าเป็นอันเดียวกันกับเมื่อครั้งก่อนแต่ทว่าเลขศูนย์ได้ขาดไป1ตัวจากจำนวนที่อิสยูลัมต้องจ่าย เป็นอิสยูลัมที่ส่งมอบเงิน200เหรียญทองแต่ทว่าสัญญาเขียนเอาไว้แค่20เหรียญทองตอนนี้อิสยูลัมเข้าใจแล้วว่าตนโดนหลอกอีกครั้ง ตอนที่ทำสัญญาพ่อค้าตรงหน้าพยายามเผยสัญญาให้เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วมันก็เป็นความผิดพลาดของเขาเองที่ไม่ได้อ่านถึงรายละเอียดให้ดีก่อนจะลงนามไป สัญญาที่พ่อค้าเกลี้ยกล่อมอิสยูลัมกับที่ให้เขาเซ็นนั้นเป็นคนละฉบับกัน นี่นับว่าเป็นการหลอกลวงขั้นพื้นฐาน รู้กันดีในชื่อสับเปลี่ยนสัญญา อิสยูลัมถึงกับเหม่อไปพักหนึ่งขณะที่เห็นหนังสือสัญญา อีกทั้งพ่อค้าตรงหน้านั้นยังยิ้มเยาะ
ถือว่าเป็นบทเรียนกันแล้วกัน เป็นพ่อค้าแท้ๆให้คนอื่นง่ายๆได้ยังไงกันนะ
นี่แกคิดว่าจะล้อฉันเล่นได้งั้นเหรอ ท้ายที่สุดแล้วอิสยูลัมพลันโพล่งความโกรธออก ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเขากลายเป็นตัวตลกมาแล้ว2ครั้ง 200 เหรียญทองในครั้งนี้กับ 200 เหรียญทองในครั้งก่อนหน้านั้น มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในตอนแรกที่เขาสืบทอดตัวละครมาจากคนก่อนหน้า ตัวเขาไม่ได้ทราบถึงมูลค่าของเหรียญทอง ดังนั้นแล้วเขาจึงมักจะเอาเงินไปซื้อเครื่องดื่มมึนเมาจนต้องเสียเหรียญทองไปมากมาย แต่พอได้ตระหนักแล้วว่าเหรียญทองมันสำคัญอย่างไร กว่าเขาจะได้รับ 200 เหรียญทองมานั้นช่างเป็นเรื่องยากเย็น นั่นมันเงินทั้งเดือนที่หามาเลยนะ ต้องอยู่ทั้งคืน ต้องพยายามแทบเลือดตกยางออก อิสยูลัมขวาเข้าไปที่คอของพ่อค้าตรงหน้าขณะที่จ้องมองอย่างกินเลือดกินเนื้อ แม้ว่าในเกมเขาจะเป็นพ่อค้าแต่ทว่าเขาก็คือคนที่แม้แต่อันธพาลในโลกแห่งความเป็นจริง ยังต้องหวาดเกรง ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาเหนือล้ำจนทำให้คนทั่วไปตรงหน้าที่เป็นผู้เล่นถึงกับเผยอาการซีดเผือด ทว่าเพียงชั่วครู่พ่อค้าตรงหน้ากลับหัวเราะและกล่าว
เอาใจเย็นลงก่อน นี่มันในเมืองนะคิดจะใช้ความรุนแรงในที่แบบนี้จริงเหรอ
ใช่ ฉันจะใช้ความรุนแรงมันที่นี่นั่นแหละ อิสยูลัมคล้ายกับว่าไม่เห็นอะไรอยู่ในสายตาอีกต่อไปแล้ว อิสยูลัมเริ่มที่กระทำการต่อยตีพ่อค้าตรงหน้า เมื่อการต่อสู้บังเกิดขึ้นในโรงเตี๊ยม ทหารรักษาการจะมารวมตัวกันโดยทันที เมื่อพ่อค้าคนนั้นเข้าสู่อาการวิกฤตแล้วก็ถึงกับต้องกรีดร้องขอความช่วยเหลือออกมา
ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ทำไรนะจะโดนล้อมเอาไว้แล้ว หยุดมือเดี๋ยวนี้ หุบปาก อยากจับก็จับฉันหลังจากที่ฆ่าหมอนี่สิ อิสยูลัมใช้ไหล่ของทหารรักษาการเพื่อค้ำยันในการกระโดดขึ้น และพุ่งผ่านไปด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง จากนั้นเขาจึงได้ม้วนตัวลงกับพื้นขณะที่เหยียบย่ำเข้าที่ใบหน้าของพ่อค้า ทหารรักษาการทำได้เพียงแค่มองดูด้วยสีหน้ามืดมน ขณะอิสยูลัมเตะใส่พ่อค้าไม่ยั้ง ผ่านไปเพียงครู่ พวกทหารรักษาการต่างก็ต้องแตกตื่นขณะที่เตรียมง้าวในมือให้พร้อม ฆาตกรรม จะโดนล้อมไว้แล้ว มอบตัวเสีย เฮ้อ อิสยูลัมเพียงแค่แค่นเสียงขณะที่นั่งลงกับพื้น อิสยูลัมตอนนี้อย่างไรก็เป็นพ่อค้าในนิวเวิร์แม้ว่าจะมีความสามารถประดุจดังยอดมนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝน แต่การที่จะให้เข้าถึงระดับเดียวกันกับนักรบก็เป็นเรื่องที่ยากเกิน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะสามารถจัดการทหารรักษาการในกีรันได้ นอกจากนี้เขายังไม่ได้อยากต่อสู้กับทหารรักษาการที่ไม่ต่างอะไรกับตำรวจในโลกความเป็นจริง อิสยูลัมเพียงแค่กอดอกเอาไว้แล้วตะโกน ฉันล้างแค้นเสร็จแล้ว จะทำอะไรก็ทำ ด้วยเหตุนี้อิสยูลัมจึงโดนจับกุมและคุมขังเป็นเวลา 15 วัน ตอนนี้อิสยูลัมรู้สึกหม่นหมอง หลังจากที่โดนหลอกลวงไปหลายครั้ง แต่ว่าจุดหันเหของอิสยูลัมกลับบังเกิดขึ้นในคุกอย่างคาดไม่ถึง
หน้าใหม่กันสินะ โดนไปกี่วันล่ะ
15 วัน
แย่เหมือนกันนะ นี่ฉันก็โดนขังมาแล้วนับ10 วันนะยังเหลืออีกตั้ง20 วันนะ เอ๊ะ นี่นายทำอะไรไปนะ เฮ้อก็ฆ่าผู้เล่นยังไงล่ะ ไอ้เจ้านั่นมันทำโอหัง ก็เลยฆ่าทิ้งไปนะสิ นี่เมื่อเป็นฆาตกรแล้วก็เลยฆ่าต่อเนื่องไปในช่วง2 เดือนน่ะท้ายที่สุดแล้วค่าแต่โดนฆาตกรก็เพิ่มมากขึ้น <laughs> แต่ช่วงนั้นฉันก็ได้รับมาไม่น้อย ไม่เสียอะไรไปเลยสักอย่าง ช่วงนี้ก็แค่นอนบ้างหาอะไรทำบ้าง นี่ก็กว่า10 วันแล้ว ก็เลยเบื่อๆอยู่พอสมควรน่ะ
อีกฝ่ายเป็นผู้เล่นร่างใหญ่ที่กำลังกล่าวด้วยรอยยิ้ม
กว่าจะโดนจับได้ก็นานเอาเรื่อง ก่อนโดนจับก็มีเพื่อนผู้เล่นเลเวลสูงคนหนึ่ง ฉันก็เลยฝากฝังสิ่งของทั้งหมดเอาไว้กับไอ้หมอนั่น ก็เลยไม่ได้สูญเสียอะไร โอ้เกือบลืมแนะนำตัวไป ฉันชื่อการัม
ดวงตาของอิสยูลัมทอประกายแสงวูบ ในหนึ่งสิ่งที่อิสยูลัมกระทำก่อนเข้าเกมก็คือการอ่านรายชื่อ ID ของผู้ต้องสงสัย โชคดีนักที่เขามีความจำที่ดีอยู่ จึงได้จดจำของผู้เล่นทั้งหมด 100 คนมาได้ การัมก็เป็นหนึ่งในรายชื่อเหล่านั้น
ถึงกลับมาเจอผู้ต้องสงสัยในสถานที่แบบนี้
นี่ก็ไม่คล้ายกับเจอเงินหล่นพร้อมๆกับให้เก็บเลยหรือยังไงนะ
แต่ก็ไม่ได้เพราะโชคเสียทีเดียว นี่ไอ้หมอนี่มันทำเป็นงานอดิเรกหรือไงนะ โลกจริงโดนตำรวจตามจับตัว ในเกมมันยังมาเป็นฆาตกรปล้นจนโดนจับโยนเข้าคุกอีกเหรอ เออช่างเถอะ แต่นี่แหละโอกาส
อิสยูลัมเริ่มกระบวนการความคิดอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เจอเป้าหมายในเกมที่กว้างใหญ่เช่นนี้ แต่สถานที่แห่งนี้คือคุกคุมขัง เขาต้องติดแงกอยู่ในนี้จนกว่าจะถึงอีก 15 วันหลังจากนี้ ดังนั้นเราอิสยูลัมจึงได้เกิดความคิดจะสานสัมพันธ์กับการัม พวกเขากลายเป็นสหายกันอย่างรวดเร็วในสถานที่อันเล็กแคบแห่งนี้ เขาถึงกับได้เรียนรู้เรื่องของการัมหลายอย่างในขณะที่อยู่ในคุก แต่ว่าเขากลับไม่ได้ข้อมูลที่ต้องการแต่อย่างใด ดังคาด อาชญากรที่หลบหนีย่อมไม่คิดจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวได้ง่ายอยู่แล้ว
ถ้าโพลงถามออกไปก็จะน่าสงสัย เราต้องรอจนกว่าจะสนิทกว่านี้ และต้องให้สถานการณ์อำนวย แล้วค่อยแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือไม่ก็
เพื่อจับกลุ่มการันในโลกแห่งความจริง อย่างน้อยเขาต้องทราบหมายเลขโทรศัพท์ของอีกฝ่าย วิธีการที่ดีที่สุดก็คือหาตำแหน่งที่อยู่จากเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งแน่นอนว่ามันยังมีวิธีการอื่น แต่แผนกรับมืออาชญากรรมพิเศษอาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยงเกินไป ยังไม่ต้องรีบร้อน การัมตอนนี้น่าจะอยู่องค์กรเดียวกันกับผู้ต้องสงสัยคนอื่น ถ้าเราเข้าคว้าตัวการัมเอาไว้ คนอื่นในองค์กรของมันต้องสงสัยแน่เลย หลังจากอิสยูลัมออกจากคุก เขาก็ยังคงมาเยี่ยมการัมพร้อมกับนำอาหารมาให้ ในระหว่างช่วงที่ผ่านมา การัมพลันพุ่งถามขึ้น
ว่าแต่ทำไมนายถึงใจดีขนาดนี้ แล้วนั่นตัวนายเปื้อนเลือดไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ ที่จริงไปออกล่ามานิดหน่อย
ออกล่า ทำไมพ่อค้าถึงต้องไปออกล่าด้วย
การัมพึมพำขณะที่ปากยังคงเคี้ยวอาหารอยู่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายบอกว่าเข้าคุกเพราะโดนหลอกกันหรือ แต่นายก็ยังซื้ออาหารมาให้ฉันนี่ อย่าบอกนะว่านาย เพิ่งไปออกล่าเก็บเกี่ยวมาสินะ
อย่าไปสนใจมันเลย ตอนนี้กินก่อนก็พอแล้วล่ะ อิสยูลัมเกาศีรษะด้วยสีหน้าที่เก้กัง อิสยูลัมไปออกล่ามอนสเตอร์และนำส่งมันเพื่อรับเงิน สำหรับพ่อค้าแล้วอิสยูลัมต้องใช้ฝีมือไม่น้อยเพื่อทำการจับมอนสเตอร์มาขึ้นเงิน และจากนั้นเขาก็มายังห้องขังในสภาพที่เปื้อนเลือดและสกปรก มันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้การัมมองเขามากขึ้น และก็เป็นดังคาดการัมเกิดความประทับใจขึ้นมา
โอ้โหถึงกับเจอคนเช่นนี้ในที่แบบนี้
เฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้น ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนร่วมห้องขังเดียวกันมาก่อนนะ
ขอบใจ เอาไว้มีโอกาสฉันจะตอบแทนกลับแน่ ถ้าหากว่าไม่สำนึกบุญคุณฉันก็คงไม่ต่างอะไรกับซากศพเดินได้หรอก
เรื่องแบบนั้น เอ้ย ออกจะขมอมหวานเกินไปสำหรับฉันนะ
อ๋อว่าอะไร
อันที่จริงแล้ว ฉันไม่ใช่คนที่เข้าสังคมเก่ง นอกจากนายในนิเวอร์ฉันก็ไม่รู้จักใครอีกเลย เพราะงั้นก็เลยมาเยี่ยมนายอ่ะ แต่เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนายก็จะต้องโดนปล่อยตัวแล้วนี่ หลังจากนั้นไปฉันคงต้องอยู่คนเดียวอีกครั้งแน่ นอกจากนี้ โชคของฉันยังค่อนข้างจะแย่ด้วย เดี๋ยวก็คงโดนหลอกลวงอีกครั้ง หรือไม่ก็คงจะโดนฆ่านะ อิสยูลัมถอนหายใจออกมาด้วยสภาพที่น่าเวทนา เช่นนั้นแล้วการัมจึงได้ตบอกของตัวเองแล้วกล่าวออกมา
อย่าได้ห่วง รู้อะไรไหมอย่างที่บอกว่าถ้าฉันไม่รู้จักบุญคุณก็ไม่ต่างจากซากศพแล้วนะฉันจะรับผิดชอบนายเองนับตั้งแต่นี้ไม่ใช่บอกไว้ก่อนหน้านี้หรือยังไง ฉันน่ะรู้จักคนค่อนข้างเยอะพวกนั้นล้วนเพื่อนร่วมงานกันทั้งสิ้น หลายคนในตอนนี้ไปอยู่ซอแทนดานซึ่งมันเป็นพื้นที่ใหม่มันสร้างกำไรได้มหาศาลเอาเรื่องเชียว หลังออกจากคุกฉันก็ว่าจะตามไปสมทบกับไอ้เจ้าพวกนั้นนายเองก็มาเข้าร่วมกับพวกเราได้นะ ฮะ ได้เหรอแต่ว่าฉันเป็นพ่อค้านะ
ไม่เป็นไร
พวกเราต้องการกระเป๋าจำนวนมากอยู่แล้วเพราะงั้นเจ้าพวกนั้นคงไม่ปฏิเสธแน่แล้วก็อีกอย่างใครมันจะไปกล้าปฏิเสธเพื่อนรักของฉันคนนี้ล่ะนายคิดเห็นว่ายังไงบ้างล่ะ
ขอบคุณมาก และด้วยเหตุนี้ความพยายามกว่า 20 วันของอิสยูลัมจึงได้รับผลตอบแทน หากว่าพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของกาลัม เช่นนั้นก็ชัดเจนแล้วว่าต้องเป็นอาชญากรเช่นเดียวกัน หวังว่าเรื่องราวจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะ หลังจากนั้นให้หลายวัน ในที่สุดการัมก็ได้ออกจากคุก หลังจากที่กินเต้าหู้ที่อิสยูลัมเตรียมมาให้ เขาก็ตามการัมไปขณะที่มองอะไรที่น่าสงสัย สถานที่ซึ่งเขามาคือเมืองท่าเรเบน การัมได้นัดเจอเพื่อนร่วมงานสองคนที่นี่ ทาโคสึกับโรคอน พวกเขาทั้งสองต่างก็เป็นอาชญากรในรายชื่อเช่นเดียวกัน เอ้ยไม่เจอกันนานนะการัม พวกเราเตรียมการเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือก็รอแต่นายมาถึงนี่แหละนะ นี่ว่าแต่นายพาใครมาด้วยนะ
โอ้นี่สหายรักฉันเอง ฉันตัดสินใจให้เขาร่วมทางไปด้วยกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
นี่เขาเชื่อใจได้หรือเปล่านะ
ว่าอะไร นี่พวกนายกล้าสงสัยสหายรักของฉันอย่างนั้นเหรอ
กาลัมที่เชื่ออิสยูลัมอย่างหมดหัวใจ พลันโกรธขึ้นเพราะคำพูดพวกนั้น ทาโกสึกับโรคอนแม้จะมีสีหน้าที่สงสัย แต่สุดท้ายก็ยอมพยักหน้า
ถ้านายพูดถึงขนาดนั้นก็ได้ ไปกันเถอะ ลูกพี่เจเพตันกำลังรอคอยอยู่
คนอื่นก็เข้าร่วมกันหมดแล้ว เหลือแค่นายคนเดียว และด้วยเหตุนี้อิสยูลัมจึงได้เข้าร่วมกับแก๊งอาชญากรที่กำลังมุ่งหน้าเวียงซอแทนดาน <laughs> ในที่สุดก็คืบหน้าสักที การเล่นเกมอันแท้จริงของอิสยูลัมกำลังเริ่มต้นแล้ว อิสยูลัมยิ้มเยาะในขณะที่มุ่งหน้าไปที่เรือ
ฮ่าฮ่าฮ่าหลีกไป หลีกให้หมด ฉันต้องเป็นคนแรก
กาลัมมุ่งหน้าพุ่งชนประดุจดังกระทิงที่วิ่งเข้าใส่ไปยังเรือ ณ เวลานี้เหลือเรือข้ามฟากอีกเพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น เพราะอย่างนั้นแล้วผู้โดยสารยังถูกจำกัดเอาไว้ที่ 200 คน พอกาลัมที่วิ่งพุ่งผ่านไปเรื่องราวก็ยิ่งยุ่งเหยิงมากขึ้น แม้ผู้คนจะก่นด่าสาปแช่งออก แต่กาลัมเพียงแค่หันมองกลับ คนพวกนั้นก็โดนขู่จนต้องเงียบปากไป
นี่มองหาอะไร อยากต่อว่าที่ฉันขึ้นเรือก่อนหรือ ถ้าไม่พอใจก็ก้าวเท้าออกมา
นี่ ไอ้เจ้านี่แค่นี้ยังจะเอาอีกแล้วเนี่ย อิสยูลัมส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ การต้องเดินทางร่วมกันกับกาลัมและสหายร่วมงานนับว่าน่าเหนื่อยใจยิ่งนัก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวและมักจะชอบทะเลาะชกต่อยได้ง่ายเพียงแค่ไม่พอใจ ตัวตนของการัมก็โหดเหี้ยม ขณะที่ในความเป็นจริงหมอนี่ก็เป็นคนที่ชอบใจ หากว่าได้เห็นคนอื่นเลือดตกยางออก
เฮ้อ ไม่มีใครกล้า แล้วจะมองเพื่ออะไรล่ะ เฮ้ย ทำบ้าอะไร
กาลัมจ้องมองไปยังอีกทางหนึ่งจึงได้พบเห็นบางสิ่ง ระหว่างที่การัมขาดความระมัดระวัง ใครคนหนึ่งก็ได้ขึ้นเรือไปก่อนหน้าแล้ว
เฮ้ย แกน่ะ เฮ้ย ไปยินเหรอ ฉันบอกว่าฉันต้องได้ขึ้นเรือก่อนไง
กาลัมแค่นเสียงขณะที่เข้าไปคว้าไหล่ของคนตรงหน้าเอาไว้ ชายที่โดนคว้าถึงกับเสียสมดุลร่างก่อนจะตกลงทะเลไป
ฮ่าฮ่าฮ่า ไงไอ้หนู
การัมหัวเราะออกในขณะที่เริ่มขึ้นเรือไป นี่หาเรื่องแบบนี้แกอยากตายเหรอ การัมถึงกับหันหน้าควับตามเสียงที่เขาได้ยิน ชายที่ตกทะเลไปนั้นกำลังฉุดร่างของตัวเองขึ้นในขณะที่พุ่งเข้าหาการัม นี่บ้าชิบไอ้เจ้าการัมมันน่าจะเรียนรู้วิธีสงบจิตสงบใจบ้างสิ เป็นปัญหาซะแล้วสิ ต้องหาทางหยุดก่อนเรื่องจะใหญ่โตกว่านี้ ท้ายที่สุดอิสยูลัมจึงได้หันไปมองชายอีกคนที่กำลังเผยสีหน้าไม่พอใจ แต่ทว่าดวงตาเขาตอนนี้กลับต้องเบิกกว้างออก อะไรกัน หมอนี่มันอย่าบอกนะว่า จริงด้วย ยอนอู บุคคลผู้ซึ่งกำลังจะพุ่งเข้าหาการัมตอนนี้คือยอนอู หรือที่รู้จักกันในชื่อของ ARK ภายในเกมนั่นเอง